น่ะมันจะหลุดแล้วนะนั่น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 น่ะพี่มันจะหลุดแล้วน่ะ
ได้
เฮ้ยทันชมพูอย่าไป เบรกไม่ทันแล้วน่ะ
กูมึงเออ
รถไฟฟ้าด้วย
บัมมาไปเรียบร้อย
มันมัดไม่ได้มัดหรอกนะ
อ่า
มันจะหลุดมันจะหลุด
เบรกลึกลึกลึกได้ลึก
บีบแตรก็ไม่สนใจเอาแล้วแต่
เออ
เอออ้าย
เออบอกเลย
กูว่าแล้ว
กูว่าแล้วเป็น
กูว่าแล้วเป็นไง
กล่องอะไรเนี่ย
เออ
สว่านเบ็ดด้วย
เฮ้ย ระวังเบ็ดด้วยร่วงพัง
สว่านเบ็ด
บีบแตรมันนี่สิ
น่ะมันจะหลุดแล้วนะนั่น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 น่ะพี่มันจะหลุดแล้วน่ะ
ได้
เฮ้ยทันชมพูอย่าไป เบรกไม่ทันแล้วน่ะ
กูมึงเออ
รถไฟฟ้าด้วย
บัมมาไปเรียบร้อย
มันมัดไม่ได้มัดหรอกนะ
อ่าอ่าใกล้ใกล้แล้ว
มันจะมันจะหลุดมันจะหลุด
เบรกลึกลึกลึกได้ลึก
บีบแตรก็ไม่สนใจเอาแล้วแต่
เออ
เอออ้าย
เออบอกเลย
กูว่าแล้ว
กูว่าแล้วเป็น
กูว่าแล้วเป็นไง
กล่องอะไรเนี่ย
เออ
สว่านเบ็ดด้วย
เฮ้ย ระวังเบ็ดด้วยร่วงพัง
สว่านเบ็ด
บีบแตรมันนี่สิบีบให้แล้วมันก็ไม่
มันจะมารู้แล้ว
บีบแต่หน่อยเว้ย
สนใจ
เออ